คุณลูกค้าด้วยนะคะที่ซื้อไปก่อนหน้านี้นะคะ ยังไงทางร้านต้องกราบขออภัยด้วยนะคะ ที่ต้องซื้อไปครั้งที่แล้วราคาสูงกว่า รอบนี้ต้องขออภัยจริงๆนะคะ เพราะว่ารอบนี้เจ๊ปันได้หลุดจำนำมาจริงๆนะคะ 1 กะรัตนะคะ 1 กะรัตเม็ดละ 39,000 บาท ด่วนมี 4 เม็ดเท่านั้นนะคะ 1 กะรัต 4 เม็ดเท่านั้นเม็ดละ 39,000 บาทนะคะ ต้องขออภัยนะ ลูกค้าสำหรับที่ซื้อไปรอบที่แล้วที่แพงกว่าต้องขออภัยจริงๆ เพราะรอบนี้ได้หลุดจำนำมาจริงๆนะคะ ก็เลยขายได้ในราคาที่หลุดจำนำจริง ๆนะคะ นี่นะ 39,000 บาทนะคะ 1 กะรัต 4 เม็ดนะคะ แล้วก็ยังมี 2 เม็ดนี้จับทำต่างหูได้เลยนะคะ 2 เม็ด 2 กะรัต 50 ตกเม็ดละ 1.25 กะรัตนะคะ ในพาราเพียงแค่ 89,000 บาทเท่านั้นนะคะ 89,000 บาท ยังไม่พอนะคะ ยังมี 2 กะรัตเข้ามาด้วยนะคะ 2 กะรัตนะคะ มีเข้ามานะคะ 1 เม็ดเท่านั้นนะคะ มีเข้ามา 1 เม็ดเท่านั้นในราคาเพียงแค่ 129,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะใครสนใจเม็ดไหนสอบถามเจ๊ปันได้เลยนะคะ แล้วก็ยังมี 1 กะรัต 24 นะคะ เม็ดนี้พาราอยู่ที่นะคะ45,000 บาทนะคะ แล้วก็มี 2 เม็ด 2 กะรัต 20 เม็ดละกะรัต 10 นะคะ คู่นี้อยู่ 81,000 บาทเท่านั้นนะคะอ่ะใครสนใจเม็ดไหนอย่างไรรีบทักแชทหาเจ้มาเลยนะคะ เพราะว่าวันนี้ได้พาราหลุดจำนำจริงๆ ถ้าใครซื้อก่อนหน้านี้อย่าด่าเจ้นะ อย่ามาว่าอย่าคอมเมนต์ด่านะ ขออภัยจริงๆ เพราะว่าเจ้ได้หลุดจำนำมาเจ้ก็ต้องปล่อยหลุดจำนำเพราะว่าเจ้เป็นคนแบบไม่ชอบขี้โกงนะคะ ชอบแบบตรงๆ ได้หลุดจำนำก็ปล่อยพาราหลุดจำนำเลยนะคะ ไม่ใช่ว่าได้หลุดจำนำเอาไปขายแพงไม่เอานะคะ ได้หลุดจำนำมาปล่อยราคาหลุดจำนำเพราะฉะนั้นใครที่ซื้อไปก่อนหน้านี้ของใหม่มือหนึ่งนะคะ ได้ราคาที่แพงกว่า อย่าว่ากันนะกราบขออภัยจริงๆนะคะ ยังไงก็ทางร้านขออภัยด้วยจริงๆนะคะ ขอบพระคุณแล้วก็หวังว่าจะได้อุดหนุนเราอีกนะคะ ขอบพระคุณมากเลยค่ะ นึกถึงพาราหลุดจำนำเม็ดใหญ่ๆ ต้องเจ๊ปันเพชรพันล้าน SPK Jewelry เจ้าเดียวเท่านั้นค่ะ หลุดจำนำเม็ดใหญ่เจ้าเดียวในประเทศไทยค่ะ